คู่รักลูกดาราดัง แฮปปี้ครบรอบแต่งงาน 6 ปี และเป็นคู่ชีวิตตลอดไป เรียกอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน และแต่งงานสร้างครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นด้วยกันระหว่างเอ็ม บุษราคัม ลูกสาวหม่ำ จ๊กมก และสามีกอล์ฟ กรวัฒน์ ซึ่งทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา ท่ามกลางสักขีพยาน งานแน่น มีลูกด้วยกันแล้ว2คน ล่าสุดครบรอบแต่งงาน 6 ปีแล้ว สาวเอ็มได้โพสต์อินสตาแกรมเผยความในใจบอกว่า Happy Six Pre-Wedding Anniversary รู้จัก 8 ปี แต่ง 6 ปี เป็นสามีภรรยากัน 6 เดือน เป็นพ่อแม่ของลูก 5 ปี เป็นคู่ชีวิตตลอดไป รักกันจนแก่จนเฒ่าเหมือนในรูปพรีเวดดิ้งของเราเลยนะ และบอกว่าเวลาผ่านไปไวมาก ครบ 10 ปี แล้วจัดใหม่เฉพาะ After Party ดีกว่า ในขณะที่หนุ่มกอล์ฟโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าแฮปปี้ครบรอบ 6 ปี การเป็นสามีภรรยากันนะคะ มีความสุขแหละที่สุดรักนะ